บายดี สบายดีเมื่อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanya YouTuber มื้อนี้ข้อยจะมารีวิวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Litecoin mining นะทุกคน เป็นเว็บเกี่ยวกับการขุดเหรียญของ Litecoin เนาะหรือว่า LTC เนาะโอเคอ่าถ้าว่าทุกคนกดลิงก์ค่อยเข้ามาเนาะจะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะลิงก์ค่อยจะแปะไว้ที่กล้องคอมเมนต์แล้วก็กล้องวิดีโอเด้อทุกคน หลังจากทุกคนอ่ากดเข้ามาแล้วเนาะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะโอเคอ่าทุกคน ก่อนที่เฮาสิไปสมัครทุกคนอ่าข้อยสิย้ำเลยว่า การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนควรศึกษาให้ดีเกี่ยวกับการลงทุน โอเคอ่าข้อยย้ำเลยเด้อทุกคน ห้ามลงทุนเด็ดขาดทุกคน โอเคอ่าทุกคนกดลิงก์ค่อยเข้ามาเนาะจะเจอหน้าตาแบบนี้แล้วกดสตาร์ทนะทุกคน อ่าข้อยบ่แน่ใจเลยว่ามันสิสมัครแบบใดเนาะแต่ตอนนี้ข้อยสมัครแล้วเนาะแต่ว่าข้อยลองไปเบิ่งแล้ววิธีการอันออกออกจากระบบนะ มันมันเป็นแต่แบบนี้มันให้แต่ล็อกอินเนาะโอเคบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าอ่ามันให้อั่นเฮ็ดแบบอื่นก็เฮ็ดตามที่มันบอกแล้วทุกคน โอเค อันนี้มันค่อยออกจากออกจากระบบแล้วแล้วก็มันสิสิสิสมัครนะมันเป็นแบบนี้เลยอ่าทุกคน ตัวนี้ใส่ Gmail Gmail หรืออ่าที่อยู่ของ Litecoin ก็ได้เด้อทุกคนข้อยแนะนำอ่าที่อยู่ของ Litecoin แม่น faucetpay เด้อทุกคนเด้อโอเคอ่า Gmail นี่ใส่ Gmail ตัวอื่นก็ได้เด้อทุกคน ที่บ่แม่น Gmail หลักของเราอ่าสามารถใช้งานได้เด้อทุกคนโอเค Gmail นี่อ่าใส่ password หกห้าแปดตัวเด้อทุกคน แล้วก็ล็อกอินเลยเลยโอเค ไปสู่ไปเข้าสู่ระบบกันเลยเนาะทุกคนเข้ามาเข้าสู่ระบบเนาะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะโอเคอ่าไปมันมันจะขุดเฮาให้เฮาอัตโนมัติเนาะทุกคนเนาะเฮาถ้าเฮาสมัครเข้ามาแล้วตัวนี้เนาะทุกคนเนาะตัวนี้คือถอนเนาะลองเบิ่งเนาะถอนเนาะการถอนคือเราต้องได้ใส่ที่อยู่ของของอ่าที่อยู่ของ Litecoin เนาะขอแนะนำใส่กระเป๋า faucetpay ด้วยทุกคน โอเค วิธีการไปเอาที่อยู่ของ Litecoin ของกระเป๋า faucetpay เดี๋ยวเขาสิแนะนำเด้อโอเค ทุกคนทุกคนเข้ามากระเป๋า faucetpay เนาะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วกดที่หัวคนเนาะทุกคนอยู่นี่เลย แล้วกดคำว่า deposit withdraw เนาะฝากหรือถอนเนาะแต่อยู่นี่ตัวที่สองแล้วเรามาเลือกอ่า Litecoin เนาะที่อยู่ของ Litecoin อันนี้เนาะ Litecoin หรือ LTC เนาะทุกคนตัวนี้ แล้วเราแตะอยู่นี่เนาะทุกคนอ่าสามขีดอยู่แจนี้ แล้วกดคำว่าฝากเนาะทุกคน deposit ฝาก แล้วก็กดตัว copy แล้วทุกคนอยู่นี่เนาะที่อยู่ของ Litecoin เนาะอยู่นี่เนาะ copy อยู่นี่แตะอยู่นี่เลยอยู่แจนี้ แล้วมันจะ copy สีเขียวเด้งเนาะอ่า pop up เนาะแล้วเข้าไปเข้าเว็บเนาะทุกคน อ่าเข้าเว็บเนาะเฮาแตะอยู่นี่ทุกคนเนาะแตะอยู่นี่แล้วอ่าจึ้งเนาะแล้วก็วางเนาะทุกคนวางเลยโอเคถ้าทุกคนอันใส่ที่อยู่ของ Litecoin เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ใส่ใส่แมทเนาะเฮาขุดได้ส่ำใดเฮาได้ส่ำนั้นเนาะลองแตะเบิ่งเนาะแมทบ่ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าขั้นต่ำในการถอนคือ ศูนย์จุดหนึ่ง แอล ที ซี หรือ Litecoin เนาะทุกคนอันนี้ข้อยขุดมาได้หลายเดือนแล้วทุกคนข้อยขุดมาได้ได้หลายเดือนได้หลายเดือนแล้วโอเคแล้วก็ค่าธรรมเนียมฟรีนะทุกคนบ่มีค่าธรรมเนียมโอเคนะทุกคนเนาะแต่ว่าแต่ต้องขุดให้ฮอด ศูนย์จุดหนึ่ง เด้อทุกคนโอเคแล้วก็ถอนเลยอ่าข้อยบ่แน่ใจว่ามันจะถอนเข้าทันทีหรือบ่เนาะหรือว่าเป็นมื้อล่ะก็บ่แน่ใจเนาะแต่ว่าเห็นบางช่องนี้ก็เจ้ารีวิวมามาได้หลายเดือนแล้วเว็บตัวนี้แต่มันสามารถถอนได้นะทุกคนโอเคอ่าโอเคนะทุกคนเนาะอ่าตัวนี้ข้อยบ่แนะนำฝากนะทุกคนทุกคนต้องลิ้นฟรีอย่างเดียวเด้อทุกคนเด้อลิ้นฟรีอย่างเดียวห้ามลงทุนเด็ดขาดโอเคอ่าการแนะนำเพื่อนเนาะทุกคนการแนะนำเพื่อนคือเฮาไป copy อยู่นี่เนาะ copy link อยู่นี่ copy จึงไว้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็คัดลอกเนาะทุกคนเนาะคัดลอกไว้แล้วก็ไปให้หมู่ที่เฮาเขาสนใจเกี่ยวกับอ่าหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีคือเฮาเนาะมีแนวคิดอุดมการณ์เดียวกันกับเฮานี้ส่งให้กับเจ้าเนาะโอเคบางเทื่อก็เจ้าสนใจเนาะโอเคนะทุกคนเนาะขอขอบใจทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปขอขอบใจบ๊ายบาย